แหล่งปุ๋ยจุลธาตุหรือว่าธาตุอาหารเสริมพร้อมกับฮอร์โมนหาได้ง่ายถ้ารู้สิ่งนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งในปุ๋ยชีวภาพที่หาไม่ได้ในปุ๋ยเคมี แต่หลายครั้งจะเห็นว่าเวลาเราไปซื้อปุ๋ยเคมีเนี่ยจะได้มาแบบแยกขวดเลยว่าเป็นปุ๋ยอะไรเป็นฮอร์โมนประเภทไหนแม้แต่ปุ๋ยผสมเสร็จก็เอาปุ๋ยมารวมกันได้แค่ไม่กี่ตัวแล้วก็ต้องซื้อหลายๆขวดรวมทั้งฮอร์โมนพืชเองก็อยู่ในขวดเดียวกันไม่ได้นั่นก็คือข้อเสียของเขานะคะข้อเสียที่ว่ามานี้มันก็จะกลายเป็นข้อดีของปุ๋ยน้ำอินทรีย์ค่ะสมัยนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้ผลผลิตดีๆเขาไม่แยกส่วนกันแล้วนะคะว่าเป็นเคมีล้วนหรือว่าอะไรล้วนๆเกษตรกรหลายๆคนรวมทั้งตัวปลาเองก็อันไหนดีก็เอาหมดค่ะข้อมูลที่จะมาเล่าให้ฟังนี้ก็มาจากกรมพัฒนาที่ดินและกรมวิชาการเกษตรค่ะมาดูที่ธาตุอาหารเสริมหรือว่าจุลธาตุกันนะคะต้นไม้เขาต้องการเพียงแค่นิดเดียวค่ะแต่ว่าต้องมีนะคะขาดไม่ได้มีเยอะไปก็เป็นพิษต่อพืชน้อยไปก็ไม่ได้ผลผลิตได้แก่เหล็กแมงกานีสสังกะสีทองแดงโบรอนโมลิบดีนัมคลอรีนธาตุอาหารที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในปุ๋ยน้ำทั้งหมดเลยนะคะทีนี้ก็มาดูว่าปริมาณธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในปุ๋ยอินทรีย์น้ำเนี่ยเขามีเท่าไหร่กันบ้างตามตารางนี้มันก็จะมีจากตารางนี้ก็จะเห็นว่าเขาแบ่งปุ๋ยชนิดน้ำ ออกมาเป็นปุ๋ยที่ได้มาจากสัตว์แล้วก็พืชผลไม้รวมเขาจะมีธาตุอาหารครบก็จริงแต่ว่าก็จะได้ปริมาณน้อยหน่อยเมื่อเทียบกับปุ๋ยหมักที่ได้มาจากสัตว์ก็จะมีโบรอนที่จำเป็นสำหรับพืชที่ให้กับผลนะคะผลแตกเปราะไม่สวยต้องให้ปุ๋ยน้ำหมักที่ได้มาจากผลไม้รวม เอามารดราดฉีดพ่นทั้งปุ๋ยหมักจากผลไม้รวมและผักรวม ถ้าอยากจะให้เพียงพอต่อความต้องการของต้นไม้แล้วก็เราก็ต้องเพิ่มความถี่ในการรดราดฉีดพ่นหรือว่าใช้ปุ๋ยหมักทางดินผสมร่วมเข้าไปด้วยส่วนปุ๋ยน้ำจากสัตว์ก็จะเห็นว่าหอยเชอรี่ทั้งเปลือกแล้วก็ตัวเลยมีธาตุอาหารเยอะทุกตัวนะคะเป็นรองแค่น้ำหมักจากกระดูกป่นที่เป็นธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กตัวนี้ก็จะสูงที่สุดนะคะและเยอะกว่าปุ๋ยน้ำหมักจากปลา คุณผู้ฟังเห็นข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะเอาไปปรับสูตรผสมนั่นผสมนี่ด้วยตัวเองได้ต่อมาก็จะเป็นฮอร์โมนแล้วก็กรดอินทรีย์นะคะสองตัวนี้เขาจะทำหน้าที่ส่งเสริมกันค่ะเมื่อกี้เรื่องธาตุอาหารไปแล้วทีนี้มาดูนะคะว่าปุ๋ยน้ำหมักหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์แต่ละชนิดเนี่ยเขาให้ปริมาณฮอร์โมนแล้วก็กรดอินทรีย์เท่าไหร่กันบ้างชนิดของปุ๋ยน้ำหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำมันก็จะมีปลาหอยเชอรี่ผักกินใบผักเป็นผล ผักผสมผลไม้พืชสมุนไพรนะคะปริมาณฮอร์โมนเนี่ยก็คือนับเป็นมิลลิกรัมต่อลิตรนะคะตารางนี้เขาก็จะบอกเลยนะคะว่าปริมาณออกซินจิบเบอเรลลินไซโตไคนินแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของกรดฮิวมิกเนี่ยมีเท่าไหร่พร้อมกับบอกค่า พี เอช ด้วยนะคะจากตารางนะคะฮอร์โมนออกซินจิบเบอเรลลินไซโตไคนินเนี่ยมีเยอะที่สุดในปุ๋ยน้ำหมักจากผักผสมผลไม้มีเยอะที่สุดเลยค่ะกรดฮิวมิกมีเยอะที่สุดในปลาแล้วก็หอยเชอรี่
ถ้าแยกแบบละเอียดเลยก็จะมีแบ่งเป็นสัตว์แล้วก็พืช หอยเชอรี่จะมีปริมาณฮอร์โมนเยอะที่สุดถ้าเทียบเป็นสัดส่วนแล้วหอยเชอรี่ก็ยังคงเยอะกว่าปลา
ถ้า ส่วนผักกินใบปริมาณไซโตไคนินก็จะเยอะเหมือนกันนะคะมาดูที่ผักที่เป็นผลนะคะจิบเบอเรลลินก็จะเยอะเหมือนกันค่ะมาดูที่ผักผสมผลไม้ เมื่อเทียบกับปริมาณฮอร์โมนของที่พูดมาหลายๆตัวก็จะมีเยอะทั้งหมดทั้งออกซินจิบเบอเรลลินแล้วก็ไซโตไคนิน ทีนี้มาดูที่พืชสมุนไพรนะคะ จะเห็นว่าปริมาณฮอร์โมนต่างๆเนี่ยมีน้อยที่สุด แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ของกรดฮิวมิกในส่วนที่เป็นผักผลไม้นะคะ มีเยอะที่สุด ทีนี้มาดูที่ค่า พี เอช นะคะ ยิ่งค่า พี เอช ต่ำเท่าไหร่ กระบวนการหมักเนี่ยมันก็จะเสร็จสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เท่าที่เคยเห็นมานะคะ ค่า พี เอช มีได้ต่ำถึงหนึ่งและก็สองก็มี ทำปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยน้ำอินทรีย์เนี่ยไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เราเห็นข้อมูลในตารางแล้วสามารถเอาไปประยุกต์เอาไปปรับเปลี่ยนตามแบบของตัวเองได้ สรรหาวัตถุดิบมาหมักเพื่อที่จะได้ปริมาณธาตุอาหารตามนี้ได้เลย หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านค่ะ